ค่ะวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ก็เป็นวาระสุดท้ายของการมาเข้าเฝ้าของบุคคลผู้มีอธิการะที่มีกำลังมากๆเท่านั้นนะคะ หาบุคคลที่มีกำลังแห่งบุญมากนั้นก็ไม่ใช่มีมาก ใช่ไหมคะ เพราะคนในโลก 8,000 กว่าล้าน ถามว่ามีอธิการะมากแค่ไหนอย่างไร เราก็เห็นกันอยู่นะคะว่าก็ที่มาเดินประทักษิณมานั่งสมาธิสิ่งเหล่านี้คือบุคคลที่ได้สั่งสมบุญมาเป็นอย่างยิ่ง และที่สำคัญก็คือบุคคลที่เกื้อกูลเราให้ได้รับความสงบสะดวกสบาย นี้ก็คือท่านเหล่านี้ผู้สั่งสมบุญไว้มากเหลือเกินนะคะ ก็ถ้าหากว่าจะถามว่าชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ ก็คงมีพุทธพจน์ที่จะกล่าวให้ฟังนิดหนึ่งสบังเพทะปริยันตัง เอวังมัจจานะชีวิตตัง ชีวิตของสัตว์เหมือนภาชนะดิน ซึ่งล้วนมีความสลายเป็นที่สุดค่ะ ชีวิตของเราเปรียบเหมือนภาชนะดิน สลายได้ง่ายและยากแตกต่างกันออกไป และภาชนะดินเหล่านั้นก็ประณีตหยาบละเอียดที่แตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ บางก็ทำกรรมอันประณีตมาได้ฐานะแห่งความเป็นมนุษย์ผู้เลิศนะคะ และได้ทั้งลาภยศสรรเสริญเป็นสิ่งที่เลิศค่ะ แต่เมื่อทำกุศลกรรมมาน้อย ก็โดยเฉพาะในทานกุศล แม้จะมาเข้าเฝ้าพระศาสดาผู้สูงสุดณถิ่นอันประเสริฐนี้ เพื่อมามอบกายถวายชีวิต โดยเฉพาะชีวิตลมหายใจไออุ่น ที่เราทั้งหลายนั้นได้มาร่วมกันประทักษิณนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่จะคิดได้ว่านั้นคือการมามอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยค่ะ เพราะส่วนใหญ่แล้วมอบชีวิตให้กับใครคะ บุตรภรรยาและสามีค่ะ น้อยนักที่จะคิดได้ว่าชีวิตนั้นมีค่าเกินกว่านั้น ที่ควรแล้วที่จะมอบไว้ในพระรัตนตรัยค่ะ พระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นเปรียบ ด้วยอะไรบ้างนะคะ เปรียบเหมือนดอกปทุมที่บาน พระธรรมนั้นเปรียบเหมือนน้ำหวานที่เกิดจากดอกปทุมที่บานนั้น พระสงฆ์เปรียบเหมือนหมู่ภมรที่ดูดกินน้ำหวานนั้นค่ะ เราทั้งหลายนั้นพร้อมและยังคะที่จะมารับพระธรรมคำสอนจากพระศาสดาผู้สูงสุด ซึ่งในขณะนี้นั้นถ้าถามว่าเราเห็นอะไรบ้าง อิริยาบถบัพพะเห็นใช่ไหมคะ มีอิริยาบถเดิน มีอิริยาบถนั่ง และอิริยาบถยืน ใครเดิน ใครยืน เป็นการยืนของใคร หรือเป็นการเดินของใคร ซึ่งธรรมะเหล่านี้เราได้ศึกษากันมา ถามว่ามีใครที่ไหนไหม ไม่ใช่ไหมคะ มีแค่ขันธ์คือขันธ์ห้าหมุนไปกระทำไปตามเหตุตามปัจจัย เมื่อเราเข้าใจพระธรรมเหล่านี้นะคะ เราก็เอาพระธรรมเหล่านั้นมาวิเคราะห์วิจัย เป็นการดูดดื่มน้ำหวานเหมือนดอก จากดอกบัว เหมือนภมรที่ดูดดื่มน้ำหวานนั่นเองค่ะ บุคคลผู้มาในถิ่นนี้จึงต้องเป็นบุคคลที่มีการศึกษามาระดับหนึ่ง จึงจะเข้าใจว่าชีวิตขณะนี้มีค่ามากมาย ซึ่งเขาไม่สามารถจะประมาณได้เลย เว้นบุคคลเดียวค่ะที่จะประกาศว่าชีวิตของบุคคลเหล่านี้ ไม่ว่าจะมาทำกรรมอันประณีตด้วยการมายืนเฝ้าดูแลเอาใจใส่ ให้บุคคลทั้งหลายได้กระทำกรรมอันงามได้โดยสะดวกนั้น มีค่าหาประมาณมิได้ค่ะ และจะนำเขาไปสู่สุคติ จนกว่าจะถึงพระนิพพานนั่นเองนะคะ นี้คือสิ่งที่ว่ามีบุคคลเดียวค่ะ จะพยากรณ์ได้ว่าบุคคลเหล่านี้ชวนะดวงที่หนึ่งให้ผลในชาตินี้ แน่นอนค่ะ เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสแต่สิ่งที่ดี ดวงที่7นำเกิดในสุคติค่ะ ดวงที่2ถึง6นั้นทั้งนำเกิดในชาติที่3เป็นต้นไปและในประวัติการจนกว่าจะถึงอนุปาทาปรินิพพาน การมาในถิ่นนี้นั้นจึงมีค่าเป็นอเนกนะคะ หาประมาณมิได้ค่ะ นี้นะคะ ทั้งผู้มาและผู้กระทำกิจณถิ่นนี้ จึงเป็นผู้สั่งสมบุญหาประมาณมิได้ และบุคคลที่จะบอกได้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น